จุดหมายที่แท้จริงของลูฟี่คืออะไร และอนาคตหลังจากที่คว้าวันพีซและเป็นราชาโจรสลัดได้นั้น เขาจะทำอะไรต่อนะครับที่จะทำให้โลกวันพีซนั้น กลายเป็นสิ่งตามที่ลูฟี่นั้นวาดฝันเอาไว้สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview และสวัสดีแฟนคลับวันพีซทั้งหลายเลย เชื่อว่านะครับหนึ่งคำถามนะครับที่แฟนวันพีซทั่วโลกนั้นสงสัยมาตลอดเลยเกือบ สามสิบ ปีนั้น สมบัติวันพีซนั้นคืออะไรกันแน่นะครับและนะครับเอาจริงๆนะถ้าย้อนกลับไปในช่วงแรกๆของวันพีซทุกคนก็คงจะมองว่านะครับหากลูฟี่สามารถคว้าวันพีซได้ปั๊บเนี่ยเนื้อเรื่องก็คงจะจบในทันที เพราะว่ามันดูเป็นความฝันนะครับที่ลูฟี่นั้นอยากจะไปให้ถึงให้ได้ อยากจะคว้าวันพีซเพื่อเป็นราชาโจรสลัด แต่กลับกลายเป็นว่าหากนับเนื้อเรื่องในตอนนี้นะครับการคว้าวันพีซของลูฟี่นั้นอาจจะไม่ใช่จุดสิ้นสุดในการจบเรื่องวันพีซซะแล้ว เพราะในตอนนี้เนื้อเรื่องนั้นก็กำลังปูทางนะครับสู่การที่ลูฟี่นั้นจะเจอนะครับกับบอสของเรื่องตัวจริงอย่างอิม และนะครับมันยังมีประเด็นนะครับที่ทางด้านดรเวก้าพังนะครับบุคคลที่ฉลาดที่สุดในโลกวันพีซเนี่ยได้มีการกล่าวเอาไว้นะครับว่าพี่แกนั้นไปศึกษาข้อมูลมา และรู้มาว่านะครับผู้ที่สามารถคว้าวันพีซได้นั้นจะเป็นผู้กำหนดชะตากรรมของโลก และจะเป็นคนนะครับที่จะต่อสู้เพื่อทำการจบสงครามเสียทีนะครับก็คือมันเคยเกิดสงครามเมื่อ แปดร้อยเก้าร้อย ปีก่อน สงครามยังไม่นับว่าสิ้นสุดนะครับมันยังมีต่อและมันจะจบในยุคสมัยของลูฟี่นี่แหละ ประเด็นที่น่าสนใจเลยก็คือนะครับเท่ากับว่าเนี่ยการคว้าสมบัติวันพีซจะไม่ใช่จุดสิ้นสุดของเรื่อง แต่จะเป็นจุดเริ่มต้นสู่การต่อสู้และกันของบุคคลนะครับที่กุมอำนาจใหญ่สุดในโลกวันพีซในปัจจุบันนี้ มันเลยน่าสนใจมากว่านะครับว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น และประเด็นที่น่าสนใจอีกหนึ่งจุดเลยนะครับก็คือมันจะมีฉากที่ลูฟี่นั้นนะครับพูดถึงความฝันของตนเองนะครับว่าเขานั้นมีความฝันอีกอย่างหนึ่งนะครับแต่ผู้ชมอย่างเรานั้นก็ไม่รู้นะว่าความฝันอีกอย่างหนึ่งของลูฟี่คืออะไร แต่ลูฟี่นั้นได้บอกนะครับคนในกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางหมดแล้ว ทุกคนต่างทึ่งนะครับและคิดว่าไม่น่าจะเป็นได้นะ ถ้าแบบนั้นเรามาพูดกันดีกว่าว่านะครับหลังจากที่ลูฟี่นั้นคว้าวันพีชได้เนี่ยสิ่งที่เขานั้นน่าจะทำต่อในอนาคตคืออะไร และจะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงโลกวันพีชไปตลอดกาลด้วยอย่างแรกเลยนะครับเราต้องบอกก่อนว่านะครับโอเคในตอนนี้เราไม่รู้ว่าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซนั้นคืออะไร แต่อาจารย์โอดานั้นเคยพูดแหละครับว่ามันเป็นสิ่งนะครับที่จับต้องได้แน่นอนนะครับมันไม่ใช่แบบว่าเชิงสัญลักษณ์เป็นพลังแห่งมิตรภาพนะครับไปถึงโอ้ยเจอมิตรภาพหรือว่าอะไรที่มันดูกองแกงละกัน มันเป็นสิ่งนะครับที่เปลี่ยนแปลงโลกวันพีซของจริงเลย แล้วก็ไปอ้างอิงอย่างที่ผมพูดนะครับกับสิ่งที่เวก้าพังแหละบอกแหละว่าเออมันเป็นสิ่งนะครับที่สามารถกำหนดชะตากรรมของโลกวันพีซได้นะครับเป็นผู้ที่เป็นผู้นำละกันของโลกใบนี้ จึงทำให้นะครับสมบัติวันพีซนั้นนะครับน่าจะเป็นตัวแปรที่สำคัญเลยในการที่ลูฟี่นั้นจะเอาไว้ใช้สู้นะครับในตัวของอิม จุดอ้างอิงต่อไปนะครับว่าทำไมถึงคิดแบบนั้น เพราะหากเรานั้นลองย้อนกลับไปนะครับที่มีการเกริ่นเอาไว้ในหน้าประวัติศาสตร์วันพีซในช่วงร้อยปีที่ว่างเปล่าหรือ แปดร้อยเก้าร้อย ปีก่อนนั้น เป็นช่วงเวลานะครับที่จอยบอยนั้นโคตรแข็งแกร่งเลยนะครับและในตอนนั้น ยี่สิบ กษัตริย์นะครับรวมตัวกันเนี่ยก็ไม่สามารถชนะในตัวของจอยบอยได้เลยด้วยซ้ำซึ่งในยุคสมัยนั้นนะครับจอยบอยหรือแม้กระทั่งฝั่ง ยี่สิบ กษัตริย์ซึ่งผมเชื่อว่าก็จะมีอิมด้วยเนี่ยก็ไม่รู้ใช้วิธีไหนนะครับที่สามารถชนะในตัวของจอยบอยได้ ซึ่งโอเคถ้าหากชนะไปแล้วสงครามควรจะจบ แต่ได้พูดไปแหละว่าสงครามมันดันไม่จบไง มันดันมีการนะครับสานต่อโดยต้นตระกูลนะครับของวีวีนะครับอย่างเฟลนาตาลีลิลลี่โดยลิลลี่นั้นเนี่ยเป็นคนนะครับที่กระจัดกระจายและการโพนิกิฟต่างๆมากมายทั่วโลกวันพีซจนเป็นสิ่งที่สร้างความปั่นป่วนให้กับฝั่งรัฐบาลโลกหรือว่าอิมมากๆเลยนะครับเพราะว่าโพนิกิฟนี้เป็นจุดบ่งชี้และกันว่าประวัติศาสตร์วันพีซนั้นเกิดอะไรขึ้นประวัติศาสตร์วันพีซนั้นเคยเป็นอย่างไรช่วงร้อยปีที่ว่างเปล่าหรือแม้กระทั่งเส้นทางในการไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลจนเป็นที่มาที่ไปนะครับของการจัดการผู้คนทั้งหมดที่สามารถอ่านอักษรโบราณอย่างโพนิกิฟได้จึงทำให้นะครับจุดมุ่งหมายแรกละกันที่ลูฟี่จะทำหลังจากคว้าวันพีซได้นั้นคือเขานั้นจะต้องเป็นคนจบสงครามและก็สานต่อเจตจำนงนะครับของจอยบอยเผลอๆอาจจะเป็นสิ่งเดียวกันกับเจตจำนงของดีนั่นแหละที่เป็นการเกริ่นเอาไว้ซึ่งลูฟี่นั้นจะเป็นคนที่ทำสิ่งสิ่งนั้นนะครับและนี่อาจจะเป็นภารกิจหลังจากที่เขานั้นคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซได้คือจัดการนะครับในการโค่นล้มอิมโดยอาจจะมีชนวนที่สำคัญนะครับที่มันมากไปกว่านะครับที่ลูฟี่จะได้รับในตอนนี้ซึ่งชนวนสำคัญที่ทำให้ลูฟี่นั้นเออจะไปจัดการอิมนั้นอาจจะปรากฏขึ้นนะครับในภาคเอลบาฟนี่แหละเพราะว่ามันมีร่างอวตารของอิมมาใช่ไหมอย่างกุนโกะในการต่อสู้อาจจะทำให้นะครับเกิดความสูญเสียบางสิ่งบางอย่างและเป็นที่มาที่ไปของการที่ลูฟี่นั้นจะโค่นล้มในตัวของอิมและก็จุดที่สำคัญมันจะมีเกี่ยวกับเรื่องความฝันของลูฟี่ที่ลูฟี่นั้นบอกเอาไว้ว่าเขามีอีกความฝันหนึ่งซึ่งอีกความฝันหนึ่งของลูฟี่นั้นเนี่ยเราสามารถพูดได้ว่านะครับอย่างแรกเลยลูฟี่นั้นไม่ได้มีความฝันแน่นอนที่ต้องการครองโลกเหมือนคนอื่นอย่างเช่นร็อกอยากจะครองโลกหนวดดำนั้นอยากจะครองโลกซึ่งลูฟี่ไม่เป็นแบบนั้นแน่นอนเพราะเขาไม่ได้ต้องการสิ่งสิ่งนั้นหรือความฝันนะครับที่ว่าเอ้ยฉันเนี่ยจะอยู่จุดสูงสุดของโลกวันพีซนะต้องการมีอำนาจมากที่สุดเช่นเดียวกับอิมเชื่อว่าลูฟี่ก็ไม่ได้มีความคิดแบบนั้นสิ่งเดียวที่ลูฟี่นั้นมีและฝันคืออยากจะมีอิสระในท้องทะเลเพราะว่าจริงๆหากเราลองย้อนกลับไปกิมมิคแรกๆเลยที่วันพีซมีนะครับในตัวของลูฟี่ลูฟี่นั้นเป็นคนที่รักอิสระมากๆนะครับและจุดเนี้ยผมว่าอาจารย์โอดานั้นจะเอามาเชื่อมโยงสู่ในตอนท้ายของวันพีซแน่นอนอย่างเช่นเหตุการณ์ที่ลูฟี่นั้นเจอโคบี้แรกๆใช่ไหมโคบี้ก็คิดว่าตนเองนั้นเนี่ยไม่มีทางหรอกที่จะเป็นทหารเรือได้นะครับ feel แบบว่าเขาฝันว่าอยากจะเป็นพลเรือเอกกองทัพเรือใช่ไหมแต่เขานั้นนะครับเป็นขี้ข้าของอาบิด้านะครับคอยเช็ดล้างขัดถูนะครับเรือของอาบิด้าอยู่จะไปเป็นได้ยังไงแต่ลูฟี่กลับมองว่าเอาอยากเป็นก็เป็นเลยสิในท้ายที่สุดแล้วนะครับก็ผลักดันในตัวของโคบี้ให้เกิดความกล้าและก็ได้กลายเป็นทหารเรือนะครับที่เอาจริงในตอนนี้ก็มาไกลมากๆมันเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่บ่งบอกได้ชัดเจนเลยว่าสิ่งที่ลูฟี่นั้นอยากให้เป็นมากที่สุดเลยนะครับกับการที่เขานั้นเป็นโจรสลัดและอยากจะเป็นราชาโจรสลัดลูฟี่นั้นต้องการให้ทุกคนอยากจะเป็นอะไรก็ได้เป็นอยากจะทำอะไรก็ได้ทำหรืออยากจะเดินทางไปไหนก็ต้องได้เดินทางนะครับซึ่งจริงๆโลกวันพีซในปัจจุบันนี้มันไม่ได้ง่ายนะเรื่องการเดินทางนะครับแต่คนปกติทั่วไปแค่ข้ามแกนไลน์นั้นเนี่ยก็ไม่สามารถทำได้แล้วมันเป็นอะไรที่ยากลำบากมากๆและยิ่งนะครับเข้าไปเนี่ยโลกใหม่มันเป็นอะไรที่แบบโคตรจะลำบากสุดๆเลยนะครับคือมีผู้คนนั้นต้องบาดเจ็บล้มตายกันเยอะในการไปในส่วนนั้นนะครับเท่ากับว่าคนในโลกวันพีซนั้นแทบไม่มีอิสระเลยด้วยซ้ำนะครับกับการที่พวกเขานั้นจะเดินทางหรือทำอะไรก็แล้วแต่อันนี้ยังไม่นับรวมนะครับเกี่ยวกับเรื่องนะครับชนชั้นต่างๆนะครับที่มีมาโดยตลอดเลยและลูฟี่สัมผัสได้โดยตลอดเลยว่า มันเกิดการมีชนชั้นกันนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เขานั้นรู้สึกไม่ชอบสุดๆเลยเช่นชนชั้นนะครับของเผ่ามังกรฟ้าที่ดูยิ่งใหญ่ไข่ทองคำเหลือเกินนะครับและกดขี่ข่มเหงนะครับประชาชนจับคนนั้นไปเป็นทาสนะครับหรือการมองเหยียดนะครับเผ่ามนุษย์เงือกว่าเป็นเผ่านะครับที่ดูต้อยต่ำกว่าพวกเขาและนะครับทำอะไรก็ได้กับเผ่ามนุษย์เงือกนะครับจึงทำให้ลูฟี่นั้นเกลียดในสิ่งสิ่งนี้มากๆซึ่งมันเป็นที่มาที่ไปทั้งหมดเลยนะครับกับคำที่ว่าลูฟี่นั้นต้องการให้ทุกคนเป็นอิสระมากที่สุดอิสระที่ผมหมายถึงนะครับนอกจากอิสระนะครับทางด้านการเงินความคิดสิ่งที่ตนเองฝันนะครับอิสระที่อยากจะไปที่ไหนก็ได้นะครับอิสระทุกสิ่งทุกอย่างละกันนะครับคือเองอยากจะทำอะไรฝันอะไรก็แล้วแต่ก็ทำได้เลยนะครับโดยไม่ต้องไปกลัวว่าเฮ้ยมันมีผู้มีอำนาจอยู่นะทำแบบนู้นเนี่ยเดี๋ยวก็โดนรัฐบาลโลกจับตัวไปหลอกทำแบบนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็ถูกเผ่ามังกรฟ้าเอาไปทำเป็นเมียหรือเอาไปทำเป็นทาสอะไรต่างๆคือทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนแล้วแต่ติดกับดักนะครับว่าพวกเขานั้นไม่สามารถก้าวข้ามสิ่งสิ่งนี้ได้จึงทำให้สิ่งที่ลูฟี่นั้นอยากจะทำมากที่สุดเลยคือปลดแอกทุกคนให้ทุกคนเป็นอิสระนะครับและมันดันไปตรงนะครับกับธีมที่อาจารย์โอดานั้นได้วางเอาไว้เกี่ยวกับพลังผลปีศาจเทพนิกะของลูฟี่นี่แหละเพราะว่าพลังผลปีศาจนิกะของลูฟี่นั้นเป็นพลังผลปีศาจที่ต้องการเป็นอิสระมากที่สุดเลยเป็นพลังผลปีศาจที่เป็นศัตรูต่ออิมนะครับและนะครับมันดันมีตำนานว่าเทพนิกะนั้นจะเป็นเทพที่ปลดปล่อยในตัวของทาสนะครับซึ่งตำนานนี้มีมานะครับอย่างเช่นในเผ่าพันธุ์บัคคเนียของคูมะอย่างนี้นะครับหรือเหล่าบรรดาทาสนะครับในคุกเนี่ยผู้คนนั้นต่างนึกถึงความเป็นอิสระทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับซึ่งแน่นอนไอ้ตำนานพวกเนี้ยมันอาจจะเคยเกิดขึ้นมาแล้วก็คือยุคสมัยจอยบอยจอยบอยเคยอาจจะทำสิ่งสิ่งนั้นก็ได้นะครับแต่มันดันไม่สำเร็จไงก็คือไม่สามารถชนะในตัวของอิมได้เท่ากับว่าลูฟี่นั้นจะเป็นคนทำสิ่งนี้ให้สำเร็จนะครับและผมเชื่อว่ามันจะเป็นความฝันที่สำคัญของลูฟี่แน่นอนในช่วงท้ายมันเป็นสิ่งที่ลูฟี่จะทำหลังจากที่เขานั้นสามารถคว้าวันพีซได้เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับต่อให้ลูฟี่เป็นราชาโจรสลัดเขาก็คงจะมองแหละว่าแล้วเป็นราชาโจรสลัดแล้วยังไงต่อล่ะในเมื่อนะครับยังมีระบบเดิมๆยังไม่สามารถโค่นล้มในตัวของอิมได้นะครับและการที่สามารถคว้าวันพีซได้นั้นวันพีซจะเป็นกุญแจที่สำคัญในการต่อสู้นะครับเหมือนที่เวก้าพังพูดเนี่ยที่พูดไปเลยว่ามันเป็นแบบว่าตัวแปรที่สำคัญที่กำหนดชะตากรรมของโลกวันพีซจึงทำให้หลังจากนี้นะครับน่าสนใจเลยว่าหลังจากที่นะครับการน้ำหันกันของสี่จักรพรรดิทหารหรืออะไรก็แล้วแต่ในการคว้าวันพีซและถ้าลูฟี่สามารถคว้าวันพีซได้จริงๆแล้วเหรอก็นะครับมันน่าสนใจตรงที่ว่าทุกคนจะมาช่วยลูฟี่ในการต่อสู้นะครับกับอิมหรือเปล่านะครับและจะช่วยในรูปแบบไหนและการต่อสู้กับอิมนั้นอาจจะเป็นชะตากรรมสุดท้ายของโลกวันพีซเพราะว่าจริงๆเนี่ยถ้าปล่อยเฉยๆมันจะเฉยไปก็ได้แต่มันมีตัวแปรตัวเร่งที่สำคัญอยู่นะครับก็คืออาวุธโบราณนั่นเองเพราะดูเหมือนว่าอิมนั้นจะมีแผนในการใช้อาวุธโบราณเพื่อโจมตีผู้คนนะครับและมันก็มีการบอกว่าหากโจมตีด้วยอาวุธโบราณหนึ่งครั้งเท่ากับว่าน้ำนั้นจะสูงขึ้นหนึ่งเมตรนะครับและในยุคของจอยบอยเนี่ยก็คือใช้เป็นว่าเล่นนะครับเป็นร้อยครั้งเลยก็ว่าได้เลยทำให้น้ำนั้นท่วมโลกวันพีซจริงๆจะมีเมืองโบราณอยู่ข้างล่างด้วยนะและการที่อิมนั้นใช้อาวุธโบราณไปเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็สามารถทำลายเกาะได้ทั้งเกาะและน้ำขึ้นหนึ่งเมตรและอิมนั้นหวังนะครับว่าเขานั้นจะทำการ reset โลกใบนี้ใหม่นะครับคือตอนนี้มันคุมไม่อยู่แล้วไงความปั่นป่วนในยุคของโจรสลัดความปั่นป่วนของลูฟี่นะครับและอิมเนี่ยเลือกนะครับให้พวกเผ่ามังกรฟ้า อยู่ที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมริจัวหรือว่าเรดไลน์จุดสูงสุดของโลกวันพีซเพราะว่าเป็นจุดที่จะรอดพ้นนะครับจากสิ่งสิ่งนี้ จึงเป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยสิ่งที่ลูฟี่จะทำหลังจากที่เขาคว้าวันพีซได้แน่นอนสู้กับอิมอย่างที่สองนะครับปลดปล่อยทุกคนให้เป็นอิสระทุกคนอยากจะไปไหนก็ไปให้ได้และเผลอๆไอ้น้ำท่วมโลกอยู่ในปัจจุบันเนี่ยที่มันเป็นอุปสรรคเลยที่ผู้คนนั้นจะไปนะครับทะเลแถบนู้นแถบนี้ก็ไม่ได้นะครับพอเดี๋ยวมีเจ้าทะเลนะครับมางับแขนงับขาอีกมันก็อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะได้เห็นก็ได้ว่าลูฟี่อาจจะทำให้น้ำที่เคยท่วมโลกมันอาจจะไม่ท่วมโลกก็ได้แต่จะทำยังไงอันนี้ไม่รู้นะแต่ด้วยความที่ว่าอ่าเดี๋ยวมันก็คว้าวันพีซไงวันพีซอาจจะเป็นตัวแปรที่สำคัญและความเป็นอิสระที่แท้จริงนั้นคือทุกคนสามารถไปได้ทุกหนทุกแห่งทุกพื้นที่ทุกแผ่นดินนั้นทุกคนสามารถอาศัยอยู่ได้และโลกวันพีซนั้นอาจจะเป็นโลกที่น่าอยู่สุดๆตามอุดมคติของลูฟี่ในฐานะเทพนิกะเทพอิสระแห่งการปลดปล่อยและทุกคนเขียนกันบ้างครับคิดว่าลูฟี่นั้นนะครับหลังจากที่คว้าวันพีซได้แล้วเขานั้นจะไปในแง่มุมไหนไปในแนวทางไหนเขานั้นจะคว้าวันพีซเพื่อเป็นราชาโจรสลัดและจบเรื่องราวของเขาเลยหรือจะเป็นการเดินทางต่อไปนะครับเพื่อเป็นการจบนะครับเรื่องราวความบอบช้ำที่ถูกฝั่งรัฐบาลโลกนั้นควบคุมมาโดยตลอดหลายร้อยปีก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ